ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Chiszy นะครับวันนี้ก็จะมาแก้ปัญหาล้อหน้าฝืดนะครับ นะครับ ดูครับ ฝืดชิบหายครับหมุนไม่ไปเลยครับ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เนี่ยต้องมีนี่นะครับ น้ำมันเครื่องครับ ต้องถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ เบอร์สิบสอง เอาตกครับ ไม่เป็นไรครับคอยตั้งใหม่ ถอดออกมาเลยครับ โอ้ มันติด อะไรวะ นี่ครับ ติดแล้ว นี่ครับออกมาแล้ว ลองดูครับ มันจะลื่นไหมครับ ออกออกแล้ว ครับ ลื่นครับเพราะว่า เป็นกับปั๊มนะครับ ต้องแกะแกะตัวนี้ออกมาครับเนี่ยออกจากกันนะครับ ออกแกะไม่ออกครับ โอ้ยเชี่ย นะครับต้องออกถอดตัวนี้ออกจากกันก่อนนะครับ นี่ครับ ปัญหาล้อฝืด ดูครับดึงไม่ออกเลยนะครับ ครับไม่ออก ว่า นี่ครับถอดตัวนี้ได้แล้วก็เอาตัวนี้ไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ กรอบคืนได้เลยนะครับ แล้วก็จะหยอดเนี่ยครับน้ำมันนะครับลงไปในรูนี้ จะใช้เป็น อะไรก็ได้ครับ ใช้เป็น จาระบีก็ได้นะครับ ก็ ใส่เข้าไปคืนครับ ไม่ต้อง นี่ ครับ เสร็จแล้วก็ตบเข้าไปเลยครับ ออกมาแบบไหนก็เข้าไปแบบนั้นครับ ก็ใส่ผ้าเบรก ผ้าเบรกคืนเลยครับ ดูกันว่ามันจะลื่น ลื่นกว่าเดิมครับ เห็นเห็นนะครับ ครับเบรก